Are you concerned about the volatility in the uh, financial markets today? Do you think something needs to be done to reduce it?
Okay. I, I, I love volatility. I, I think I remember when uh,
นั่นคือคำพูดของปีเตอร์ลินช์ผู้จัดการกองทุนระดับตำนานชาวอเมริกัน ที่เคยพูดไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อเขาถูกถามว่า คุณรู้สึกกังวลอะไรไหมกับตลาดที่ผันผวน เขาตอบเลยทันทีว่า ผมรักความผันผวน ถ้าพูดถึงความผันผวนครับ ผมว่านักลงทุนไทยเนี่ยแหละครับ เจอกับความผันผวนหนักที่สุดในตอนนี้ เพราะว่าเผชิญกับการเมืองที่ไม่แน่นอนครับ หลังจากที่มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา การเมืองไม่นิ่งครับ การจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เป็นไปได้อย่างยาก กว่าจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับ ก็ปาเข้าไป สาม เดือนกว่า จากความไม่แน่นอนนี้ครับ ทำพิษให้กับตลาดหุ้นไทยให้สงบนิ่งไม่วิ่งไปไหน เพราะว่านักลงทุนครับ ไม่ชอบความไม่แน่นอน ขณะที่เศรษฐกิจโลกครับยังคงมีความเสี่ยง ถึงแม้นะครับเงินเฟ้อตัวเลขจะดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังมีปัจจัยอื่นๆนะครับตามมากดดันอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกครับยังอยู่ในภาวะที่ผันผวนทำให้นักลงทุนนะครับก็เทรดกันได้อย่างยากลำบาก แต่มีคนอยู่คนหนึ่งครับที่คิดตรงกันข้ามกับพวกเรา ปีเตอร์ลินช์ครับมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จักอย่างดีครับจากการเป็นผู้จัดการกองทุน Fidelity Magellan ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ในช่วงนั้นครับเขาสร้างผลตอบแทนประจำปีสูงถึง ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ปีเตอร์ลินช์ครับเล่าถึงประสบการณ์การลงทุนนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลงอย่างหนักครับ หุ้น Taco Bell Taco Bell นะครับก็คือหุ้นที่เป็นแฟรนไชส์ร้านอาหารอเมริกันในสหรัฐครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือหุ้น Yum Brands นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ในขณะนี้ก็คือ Pizza Hut และ เค เอฟ ซี นะครับ ตอนนั้นราคาหุ้นนะครับร่วงจาก สิบสี่ ดอลลาร์ เหลือ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐครับ ปีเตอร์ลินช์ครับเห็นโอกาสก็เลยลงทุนเข้าไปซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ราคา เจ็ด ดอลลาร์ จนถึง หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐครับ เพราะเขาเชื่อมั่นในธุรกิจของ Taco Bell ครับ มองว่าเป็นธุรกิจที่ดีและบริษัทเองก็เป็นบริษัทที่แข็งแกร่งทางด้านการเงินนะครับ ไม่มีหนี้ และที่สำคัญในช่วงนั้นไม่มีร้านหรือสาขาใดปิดแม้แต่สาขาเดียวครับ และหลังจากนั้นเพียง หก เดือนเท่านั้นครับ เป๊ปซี่ครับก็เข้ามาซื้อหุ้น Taco Bell ครับในราคา สี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ทำให้ปีเตอร์ลินช์ครับได้รับผลตอบแทนสูงถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสิ่งนี้ครับพิสูจน์ให้เห็นว่าการลงทุนในหุ้นที่เป็นหุ้นคุณภาพนะครับทำให้ปีเตอร์ลินช์ครับได้ผลตอบแทนที่ดีครับ และที่สำคัญได้ซื้อหุ้นในราคาที่ถูกด้วย ปีเตอร์ลินช์ครับรักในความผันผวนของตลาดครับ และเชื่อว่าตลาดมีทั้งขาขึ้นและขาลง ซึ่งมันก็คือโอกาสที่ดีครับสำหรับนักลงทุนนะครับ ที่จะเข้าไปทำความรู้จักและเข้าใจธุรกิจที่ตัวเองลงทุนมากขึ้น ลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจครับ ลินช์บอกว่าทุกครั้งก่อนการลงทุน เขาจะต้องเข้าใจในบริษัท และธุรกิจที่ทำอย่างถ่องแท้ ลงทุนในธุรกิจที่เข้าใจง่าย ลินช์ชอบลงทุนในธุรกิจที่ดำเนินงานอย่างตรงไปตรงมานะครับ และเป็นธุรกิจที่เข้าใจได้ง่าย เขาเชื่อว่าความซับซ้อนนะครับอาจนำไปสู่ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นได้ และความเรียบง่ายเนี่ยแหละครับ จะส่งผลให้ประสิทธิภาพในระยะยาวดีขึ้น นอกจากนี้เขายังแนะนำนะครับให้หลีกเลี่ยงบริษัทที่มีงบการเงินที่ซับซ้อนด้วยครับ โฟกัสปัจจัยพื้นฐานมากกว่าการเอาชนะตลาด ลินช์ให้ความสำคัญกับพื้นฐานของบริษัทมากกว่าแค่เอาชนะตลาดครับ เพราะเขาเชื่อว่าเราไม่สามารถคาดการณ์สภาวะตลาดได้อย่างแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถูกต้องไปโดยตลอด และยิ่งระยะสั้นยิ่งเป็นไปได้ยากครับ ลินช์จึงแนะนำให้นักลงทุนครับทำการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานก่อนการลงทุนครับ โดยเฉพาะลงทุนในบริษัทที่มีงบการเงินที่แข็งแกร่ง ดังนั้นเราจะต้องศึกษาตัวเลขทางการเงินครับ เช่น อัตราส่วนราคาต่อกำไรครับ และอัตราผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถประเมินมูลค่าและประสิทธิภาพของบริษัทได้นะครับ รวมไปถึงอัตราหนี้สินต่อทุนก็ไม่ควรสูงเกินไป กระจายความเสี่ยง ลินช์แนะนำให้นักลงทุนกระจายความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าไม่ควรจะกระจายความเสี่ยงมากเกินไป และไม่ควรมีหุ้นมากเกินไปครับ เพราะจะทำให้กำไรนั้นลดลง โดยเน้นให้มีหุ้นน้อยๆครับ แต่เน้นเป็นหุ้นคุณภาพดี อดทนและมีวินัยทางอารมณ์ ลินช์บอกนะครับว่านักลงทุนจะต้องมีความอดทนต่อความผันผวนของตลาดให้ได้ และต้องมีวินัยทางอารมณ์ เขาเชื่อว่าการลงทุนจะประสบความสำเร็จได้ครับ ต้องมุ่งเน้นไปที่ระยะยาว และไม่ถูกครอบงำโดยความผันผวนของตลาด หรือสิ่งรบกวนในระยะสั้นครับ ดังนั้นหากคุณเชื่อว่าธุรกิจยังอยู่และไม่ล้มหายตายจาก รวมไปถึงยังสามารถเติบโตได้ในระยะยาว ราคาของหุ้นก็จะวิ่งไปสู่มูลค่าที่ควรจะเป็นครับ และนี่แหละครับคือ mindset ของปีเตอร์ ลินช์ครับที่ไม่เคยกลัวความผันผวน แต่กลับมองว่าเป็นโอกาสการลงทุนเพื่อการลงทุนในระยะยาวครับ แม้ว่าเศรษฐกิจจะแย่แค่ไหนนะครับ ตลาดจะผันผวนเพียงไร เงินเฟ้อจะสูงขนาดไหน เราก็ไม่ต้องแคร์ครับ เราจะแคร์เพื่ออะไรนะครับ หากเรามีเป้าหมายชัดเจน มีวินัยนะครับ และมั่นใจในธุรกิจที่เราลงทุน รวมไปถึงไม่ใช้อารมณ์เหนือตลาดครับ การลงทุนของเราก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้ดี และประสบความสำเร็จได้ครับ เริ่มลงทุนเพื่อเป้าหมายผ่านแอป InnovestX เทรดครบทุกสินทรัพย์ในแอปเดียวทั้งหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ ตราสารหนี้และกองทุนรวม และในช่วงตลาดผันผวนแบบนี้ครับ มองหาโอกาสทำกำไร ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลงครับ เปิดบัญชีสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ที เฟกซ์ กับเรา ใช้เงินน้อย และมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงครับ ดาวน์โหลดได้เลยวันนี้ผ่าน App Store Play Store และ Huawei App Gallery ครับ